กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ได้ยินเสียงปะ ได้ยินปะ ได้ยินไหมน้อ ได้ยินไหมน้อ โอเคได้ยินแล้วครับก็ ไปบู๊กันเลย เรามาลิงก์เซิร์ฟก่อนเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์มาได้นะใครอยากเล่นเนาะ ใครอยากเล่นกับผมก็มาได้นะครับ ไลฟ์สด อย่าลืมเข้าไปที่แฟนเพจผมด้วยนะ ในเฟซบุ๊กผม อย่าลืมไปบวกหนึ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมแบบลุกนอนตื่นเนาะ อันหนึ่งเนาะ อันหนึ่งซื้อฟรีครับซื้อฟรี ซื้อฟรีเนาะซื้อฟรี ซื้อ VIP ฮัลโหล ผมขอลดเสียงก่อนเนาะ อาจจะแบบดังเกินเนาะ ดังเกิน ไม่อยู่เอาอยู่ก็เสร็จผม ดังมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา skill ก่อนนะแป๊บนึงนะ skill โอม ง่าย ฮะ อ๋อ yes อุ้ยเลือดเต็มแล้วโอ้โห เลือดมันเต็มแล้วไม่นะ ใครอยากซื้อก็รหัสก็มาซื้อได้นะครับ เราจะปั๊มต่อไปเรื่อยๆ กว่าจะผ่านไปได้มันช่างยากเย็นเหลือเกิน ไม่ได้นอนเล่นเนาะ ผมนอนเล่นนั่นแหละความจริง ไลฟ์แบบไม่มีคนดู เอ้ย เอ้ย ตาย ตายเลย เสียว รอครูดาวแป๊บนึงนะครับ รอครูดาวก่อนแป๊บนึง จะเสร็จเหมือนกัน โอ้ ค่าหนวดขาวเราได้อะไรเนาะท่านผู้ชม งงปะ งง ผมอยากรู้ทำไมมันสามารถทำได้ ทำอะไรผม ทำอะไร ทำอะไรครับทำอะไรครับ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเลือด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  โอ้โห มันมีการเพิ่มเลือดด้วยท่านผู้ชม โกงไปแล้วปะเนี่ย โอ้โห skill V cooldown นานมากๆถ้าผมตีย้ำๆนี่มันคงแตกไปแล้วล่ะผมว่า กดปิด skill ตายครับ ผมได้เลย ใครรับมาก็มาเลยครับ เซิร์ฟวีเนาะ เซิร์ฟวีถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอไปกันด้วยนะ ผมไม่ได้ใส่หูฟัง แล้วผมแบบไม่ได้อยู่คนเดียวนะผมอยู่กับยายเนาะ ขอไปด้วยนะ พี่แอร์ ลีหน่อยครับ อาจจะมารับ quest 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 ตีนี่ เฮ้ย เน็ต ping เหรอ โอเค เน็ตไม่ ping มานี่พี่ มานี่ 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 อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง มานี่ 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 มานี่เลย โอ้ แตก โอ้ผมก็ค่อนข้างขี้เกียจเล่นเลยนะ ส่วนใหญ่ค่อนข้างขี้เกียจเล่น โอ้ย เงิน2 ล้านส่งผลแจก FC ดีไหมเนาะ ใครอยากได้ก็มาเอาได้นะครับ คอมเมนต์หน่อยครับ คนที่ดูครับ คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อยนะ ผมอยากได้ยินเสียง กำลังออนไลน์ ฮะ อู้ ห้าตัวเอง ไม่นะเพื่อนออกไปแล้ว ไม่มีใครอยากเล่นเลยเหรอ มาครับ ออกมาครับ ออกมาครับ หลุดเฉยเลย งง อาเฟมิโกโก สำหรับแค่นี้ก็ต้องลาขอตัว ลาไปก่อน นะครับ แล้วเจอกันใหม่ นี่จะไปละ บ๊ายบาย